อะไร ถามเลยค่ะ เอาถามมาพี่พี่พี่ครับถามถึงละครเทิดพระเกียรติเรื่องนี้นะฉันเกิดในรัชกาลที่เก้าในส่วน
ครับ
part ของพี่บี้เองฮะเล่นเป็นตัวละคร
ครับผมเอ่อในส่วน part ของผมเนี่ย ผมเล่นเป็นตัวตัวละครชื่อนิกนะ
อืม
แล้วก็อ่าคุณพ่อเล่นโดยอาอุ้ยเกรียงไกรนะครับ คุณแม่เล่นโดยอ่าแม่กล้วยนะฮะ ก็อ่าผมอยู่ในครอบครัวที่ ที่เราดำเนินชีวิตตามพระราชกรณียกิจของในหลวงนะครับอ่าพระราชดำริของในหลวง หรือว่าในสิ่งที่ในหลวงสอนมาตลอด คุณพ่อเนี่ยซึ่งเล่นโดยอาอาอุ้ยเกรียงไกรนะครับ เหตุการณ์ สิบสี่ ตุลาณเวลานั้นนะครับ ที่เกิดการอ่าปฏิวัติกันชุลมุนวุ่นวาย นะในบทอาอุ้ยเนี่ย ได้รับอ่าน้ำพระทัยนะฮะในการเปิดอ่าวังจิตรลดา ให้ได้เข้าไปหลบภัยตรงนั้น แล้วก็ได้ไปพบรัก กับแม่กล้วย ในนั้นนะฮะนั่นแหละเป็นจุดที่ทำให้ อ่าคุณพ่อคุณแม่นะฮะรัก ในหลวงอย่างมาก แล้วก็ได้ถ่ายทอดความรักถ่ายทอดสิ่งเหล่านั้นเนี่ยตกลงมาสู่รุ่นลูก ซึ่งก็คือตัวผมนั่นเองนะฮะในเรื่องนี้ก็จะแสดงถึง ความมีน้ำใจนะครับ ของในหลวงท่านนะครับ แล้วก็อาจจะแสดงในเรื่องของคำสอนที่ถ่ายจากพ่อสู่ลูกด้วยครับ
ถามถึงความภาคภูมิใจที่ได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้
ครับ มันก็คือหนึ่งในความภาคภูมิใจนะในชีวิตของการเป็นนักแสดงนะครับ เพราะว่าผมก็เคยคิดว่าถ้าเกิดผมไม่ได้เป็นนักแสดง ผมจะตอบแทน ในหลวงท่านยังไง ผมจะแสดงความกตัญญูยังไง ผมไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงอะไรเลย เป็นเป็นเด็กคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ผมก็คิดไม่ออกผมจะตอบแทนท่านยังไง ทำความดีก็ใช่ เอาความพอเพียงมาทำก็ใช่ แต่มันเหมือนกับว่ามันมันไม่เป็นชิ้นเป็นอันสำหรับผมคิดอย่างนี้นะ พอได้มาเป็นนักแสดง เออ พอเรามีสิทธิ์มีเสียงนะฮะมากขึ้นเนี่ย พอพอเรามีพลังที่จะบอกกล่าวอะไรกับประชาชนอะไรเงี้ย เรามีโอกาส แล้วก็ใช้โอกาสนี่แหละ ในการตอบแทนนะครับ คุณงามความดีซึ่งถือเป็นความกตัญญูก็ ในการเล่นละครเฉลิมพระเกียรตินะฮะ แล้วก็เป็นละครที่ นอกจากจะขำแล้วสนุกแล้วก็เป็นละครที่ได้ให้แง่คิดนะฮะ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวง หรือว่าสิ่งต่างๆที่ในหลวงท่านทรงสอนมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ ในสายอาชีพผมเนี่ยในในความเป็นนักแสดงในสิ่งเป็นสิ่งที่ผมน่าจะตอบแทนท่านได้ดีที่สุดก็คือสิ่งนี้แหละครับ
อย่างก่อนหน้านี้พี่เองก็เคยได้ร้องเพลงในหลวงของแผ่นดินด้วย
ครับผมก็ได้ร้องเพลงในหลวงของแผ่นดินนะครับ หรือว่าเพลงลมหนาวหรือว่าตาม งานวันพ่อที่สถานที่ราชการจัดนะครับในในปีต่างๆเลยผมก็ ถูกเอาตัวไปร้องตามที่นั่นที่นี่อะไรก็ก็ถือเป็นอีก part หนึ่งของการ ของการตอบแทนนะเป็นความกตัญญูนะในใน part ของนักร้องครับ
แต่ละครั้งที่ได้ร้องก็คือจะมีความปลื้มปิติ
มันเป็นความปลื้มปิติ ผมถือว่าเป็นเป็นเกียรติมากกว่านะที่ที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดเพลง เพลงที่บางบางเพลงก็เป็นเพลงพระราชนิพนธ์นะบางเพลงก็เป็นเพลงที่นักแต่งเพลงแต่งให้ในหลวงแต่ว่าแต่ละเพลงล้วนแล้วแต่มอบความรู้สึกดีๆมอบสิ่งดีๆมอบกำลังใจที่ดีให้กับประชากรชาวไทยทุกท่าน
คือพี่บี้เองในส่วนตัวที่เป็นนักร้องก็จะสานต่อเพลงพระราชนิพนธ์ต่างๆใช่ไหม
ครับผมถ้ามีโอกาสนะถ้ามีโอกาสที่เราได้ร้องเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยเราเราก็จะจะเลือกเลือกรับสิ่งนั้นเลย เดี๋ยวก็จะมีเดี๋ยวเดี๋ยวทางช่องวันก็จะมีรายการเฉลิมพระเกียรติเกี่ยวกับการร้องเพลงพระราชนิพนธ์เหมือนกันครับ
พี่บี้จะ น้อมนำแนวทางปฏิบัติยังไงบ้าง
ครับ ผมผมได้น้อมนำมาใช้นั่นคือ คือความพอเพียงอะจริงๆก็ได้น้อมนำมาใช้ตั้งแต่เด็กๆแล้ว เห็นในหลวงท่านสอนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงหรือกินอยู่อย่างพอเพียงอะไรเงี้ยตั้งแต่เด็กๆแล้วก็อืมๆก็ก็ดูง่ายดีอ่ะประกอบกับเวลานั้นเรา เราไม่มีตังค์ด้วย <laughs> ก็เลยเออเป็นการพอเพียงโดยอัตโนมัตินะฮะแต่ว่าพอพอเราได้น้อมนำคำสอนมาใช้เนี่ยพอวันหนึ่งเราได้เข้าวงการเนี่ยเราเรามีชื่อเสียงเรามีทรัพย์สินเงินทองเนี่ย โชคดีที่ความพอเพียงนั้นมันก็ยังติดมาอยู่นะฮะทำให้เราไม่ได้ไม่ได้ฟุ่มเฟือยนะก็เลยน้อมนำมาใช้ตลอด ครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอับคุณครับ
บ
ครับตลอดครับ
ไฟ
เอ็ม
ตรงนี้ด้วยค่ะ
ชายเจ็ดคนมองสี่ถือว่าผ่าน
ตรงนี้ด้วยค่ะ
สี่ในสาม
โอเคขอบคุณ
พี่บี้ตรงนี้ด้วยจ้า
มอง
ขอบคุณค่ะ